บรรยากาศ ตลาดสดโรงเกลือโอ้โห ด้านใน ตลาดสด สด มาซื้อกุ้งจ้า กินกุ้งกันนะ
นี่280 ใช่ กว่าท้องมัน 450
นี่ 280
นี่ 450
280ขนาดเนี้ย นั่นน่ะโลเท่าไหร่
เท่ากัน ขนาดเนี้ยเนาะ
285 โล ว้าว
เอา5 โลลดได้ไหมจ๊ะ
បងយក5គីឡូគិតឲ្យគាត់ប៉ុន្មាន
กี่บาท5 โล
នេះផ្លែ ពីចិត្តឲ្យគាត់អី275ครับ
เท่าไหร่คะ
27
275กระโดดออกแล้ว เราก็ถ่ายบรรยากาศตลาดโรงเกลือตลาดสด เรามาซื้อกุ้งกันนะ พนักงานย่างกุ้ง <laughs> หิวเลย คลิปนี้ก็ขอลาเลยนะจ้า บ๊ายบาย